คัดเน้นๆโค้งสุดท้ายสาวน้อยร้อยล้านหนึ่งมิถุนายนหกหก
I spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหมาหอนหมาไม่หอนเราไม่มานะอ่ะล้อเล่นนะคะสมุดต้องมาปากกาต้องพร้อมนะใครไม่พร้อมเราพร้อมนะคะดูเลขเยอะก็งงเลยไม่รู้จะกาตัวไหนค่ะครูไอ้ตายแล้วนะคะหลายท่านอาจจะหว่านแหสำหรับงวดนี้เลขออกสัญจรข้อสอบจะยากนิดนึงนะคะทุกคนเลขดับไม่มีมีแต่เลขล็อกเอ้ยตายแล้วนะคะอ่ะระวังเบิ้ลระวังหาบไว้ให้ดีสำหรับงวดนี้นะคะและในคลิปนี้เป็นการประมวลผลตัวเลขเดิมจากที่ได้นำมาฝากแล้วเพียงแต่นำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งแล้วก็มีข้อมูลใหม่สามสำนักในต้นคลิปนะคะทุกคนอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มจากชุดตัวเลขของแอดสาวน้อยร้อยล้านซึ่งสถิติเข้ามาแล้วสองงวดติดนะคะสองพฤษภาคมให้เลขพิเศษหนึ่งเก้าเลขออกศูนย์หนึ่งเก้าต่อมาสิบหกพฤษภาคมให้เลขพิเศษศูนย์สามเลขออกเก้าศูนย์สามนั่นเองและนี่ก็คือคลิปที่ทางแอดมินได้นำมาฝากเพื่อนๆสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของแอดสาวน้อยร้อยล้านเรียกได้ว่าสุดปังมาติดกันสองงวดติดเลยนะคะและสำหรับงวดที่สาม หนึ่งมิถุนายนแอดสาวน้อยร้อยล้านก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะหนึ่งมิถุนายนนะคะทุกคนวิ่งบนฟ้าที่เลขเก้า สามตัวจะมีเก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เก้าศูนย์เจ็ดและสำหรับสองตัวลงล่างให้เน้นๆเม็ดเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขเก้าสองนั่นเองสำหรับเลขพิเศษงวดนี้เน้นบนฟ้านะคะย้ำอีกครั้งเพราะว่าสองงวดที่ผ่านมาเข้าบนฟ้านั่นเองสำหรับเลขพิเศษงวดนี้สองหางจะมีศูนย์เก้าและสองเก้านั่นเองอีกครั้งนะคะศูนย์เก้าและสองเก้านั่นเองอ่ะขอให้มาขอให้ปังจะได้รวยจะได้เฮงๆไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะและตามมาติดๆที่ชุดตัวเลขใบนี้งวดที่ผ่านมาให้เก้าศูนย์สามเป็นข้อมูลใหม่แต่ว่าเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงแอดมินเจอมาสำหรับงวดหนึ่งมิถุนายนก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆนั่นเองสำหรับงวดนี้นะคะสองตัวจะมีห้าสาม สองห้า สามหกและสองศูนย์สำหรับเลขสามตัวจะมีศูนย์สองเก้า เก้าห้าศูนย์และห้าเจ็ดเก้านั่นเองนะคะทุกคนเอามาลุ้นกันว่าจะเข้าสามตัวอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมก็ถือว่ามีเลขเด่นเลขดังศูนย์สองเก้า เก้าห้าศูนย์ด้วยอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงเลขของอาจารย์สมยศให้มาสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนสามตัวอาจารย์ให้เน้นที่เลขหนึ่งเก้าห้าส่วนสามตัวชุดรองจะมีสาม ศูนย์หก และ ห้าเก้าหก นั่นเองนะและสำหรับสองตัวลงล่างอาจารย์สมยศเขาให้เน้นเม็ดเดียวสองศูนย์นั่นเองส่วนชุดรองจะมีสองเจ็ดกับเลขสองเก้านะคะทุกคนสองตัวลงล่างให้เน้นสองศูนย์ สองตัวรองก็คือสองเจ็ดและเลขสองเก้านั่นเองสามตัวก็คือหนึ่งเก้าห้าสำหรับเลขของอาจารย์สมยศมีคนขอเลขของอาจารย์สมยศเข้ามาเช่นเดียวกันอ่ะแอดมินนำมาฝากในคลิปคืนหมาหอนเลยนะคะแน่นอนเลยว่ามีเลขสองศูนย์กับสองเจ็ดนี้มาตรงกันเลยกับเลขวงในของแอดสาวน้อยร้อยล้านสำหรับชุดสรุปลงล่างเลขวงในลงล่างของแอดสาวน้อยร้อยล้านนั่นก็คือสองศูนย์และสองเจ็ดนั่นเองบังเอิญมากเลยตรงกันเลยกับเลขของอาจารย์สมยศแต่ว่าแอดสาวน้อยร้อยล้านให้เมื่อวานอาจารย์สมยศให้มา สามถึงสี่ วันแล้วนะคะทุกคนแอดมินลืมเอามาฝากนะอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงเลขวงในก็ให้สองศูนย์และสองเจ็ดมาเช่นเดียวกันเน้นลงล่างกันบนฟ้านั่นเองนะคะหลังจากนี้จะเป็นข้อมูลเดิมที่แอดมินนำมาฝากแล้วนะคะสำหรับใบนี้เป็นเลขของแอดรัชนกนำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งหนึ่งมิถุนายนให้สามตัวเน้นเม็ดเดียวเลยนั่นก็คือเลขสี่หนึ่งหก สองตัวให้เน้นที่เลขหนึ่งหกนั่นเองสำหรับใบฝั่งขวานะคะเป็นชุดสรุปลงล่างหนึ่งมิถุนายนเน้นๆเม็ดเดียวหางเดียวแขนๆเลยนั่นก็คือเลขศูนย์ห้ากับห้าศูนย์นั่นเองนะอาจจะมาไหมนะคะลงล่างศูนย์ห้าบนฟ้าหนึ่งหกนั่นเองเป็นเลขของแอดรัชนกมีโชคนะคะและทีนี้เรามาดูการเกี่ยวกับเลขสัญจรจังหวัดมหาสารคามกันบ้างดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะเลขออกที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันจะมีตามนี้เลยนะคะผู้ว่าคนที่ห้าสิบเอ็ดนะคะแล้วก็ลำดับจังหวัดที่สี่สิบเอ็ดนั่นเองทะเบียนรถผู้ว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอีกคันหนึ่งก็คือเก้าแปดแปดแปดนะคะทุกคนส่วนเลขตำบลก็คือหนึ่งสามสามเลขอำเภอก็คือหนึ่งสามนั่นเองสำหรับวันนี้มาลุ้นกันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนระหว่างเลขในวังกับจังหวัดมหาสารคามใครจะวินงวดนี้ทราบผลกันอย่างแน่นอนพรุ่งนี้เลยนะคะมาต่อเนื่องกันด้วยกับเลขธูปปู่นะคะสำหรับงวดนี้ฝั่งซ้ายนะคะทุกคนเลขธูปปู่หนึ่งห้าเก้าส่วนฝั่งขวาก็คือเก้าห้าเจ็ดนั่นเองมาลุ้นกันนะคะหนึ่งห้าเก้า วี เอส เก้าห้าเจ็ดนะคะเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะทุกคนเก้าห้าหนึ่ง เก้าหนึ่งห้าก็สวยเช่นเดียวกันรวมไปถึงเก้าห้าเจ็ดนี้มาตรงกันเลยกับใบนี้ใบนี้ให้ห้าเจ็ดเก้าตรงกันเลยกับเลขธูปปู่ห้าเจ็ดเก้านะคะทุกคนเก้าห้าเจ็ดอ่ะมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะมาถึงกันที่เลขใบนี้นะคะทุกคนงวดที่แล้วให้เก้าศูนย์สามและศูนย์สามสำหรับงวดนี้หนึ่งมิถุนายนสามตัวให้เก้าแปดหนึ่งกับแปดห้าหนึ่งมาส่วนสองตัวเขาให้เน้นแปดหนึ่งกับห้าหนึ่ง สองตัวชุดรองจะมีสองศูนย์ ห้าศูนย์และเลขสองห้านั่นเองอ่ะมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะคะและสำหรับข้อมูลใบนี้ไม่ทราบฉายาเช่นเดียวกันนะคะทุกคนให้มาหนึ่งมิถุนายนรูดห้านั่นเองเม็ดเดียวเน้นๆแปดห้าสอง สองตัวเน้นๆห้าหนึ่งนะคะห้ เจ็ด ห้าแปด และเลข ห้าเก้า นั่นเองนะคะทุกคนอ่ะมาลุ้นกันจะมาไหมเม็ดเดียว แปดห้าสอง ก็ถือว่าเขาให้แค่หางเดียวเท่านั้นสำหรับเลขสามตัวนะคะซึ่งเลขห้าหนึ่งของเขานี้ก็มาตรงกันเลยกับใบนี้นะคะใบนี้เมื่อวานแอดมินก็นำมาฝากเป็นการจับคู่ตัวเลขสามตัวบนฟ้านั่นเองชุดเด่นสุดนะคะหกหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้านะคะทุกคนอ่ะหกหนึ่งห้า เก้าหนึ่งห้าจะมาไหมสำหรับงวดนี้มาลุ้นไปด้วยกันเลยเก้าหนึ่งห้านี้ก็ตรงกันเลยกับเลขธูปปู่เลขธูปปู่ให้หนึ่งห้าเก้า เก้าหนึ่งห้าเช่นเดียวกันนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขของอาจารย์นรสิงห์งวดนี้ให้มาหนึ่งมิถุนายนสามตัวศูนย์หกเก้ากับหนึ่งศูนย์เก้าสำหรับสองตัวจะมีศูนย์หก ศูนย์สามและเลขศูนย์เก้านั่นเองนะคะทุกคนอ่ะศูนย์หก ศูนย์สามและศูนย์เก้างวดนี้จะมาเลขเดิมไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะทุกคนหวังว่าจะไม่ใช่เลขเดิมนะคะและทีนี้มาดูการที่เลขเกี่ยวกับพระราชินีนะคะทุกคนรหัสพระองค์เก้าหนึ่งสอง เก้าสองศูนย์วันพระราชสมภพ ศูนย์สามมิถุนายนพศสองห้าสองหนึ่งนั่นเองนะทุกคนวันที่สามมิถุนายนแต่ว่างวดที่ผ่านมาเลขก็ออกศูนย์สามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังคงเหลือห้าสองหนึ่งพศแล้วก็เลขครบรอบนะคะทุกคนครบรอบสี่สิบห้าพรรษานั่นเองรวมไปถึงครบพยศศูนย์สี่ปีสี่ปีนั่นเองนะคะทุกคนอ่ะสำหรับเลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเก้าหนึ่งสอง เก้าสองศูนย์ ศูนย์สาม ห้าสองหนึ่ง สี่ห้าและเลขศูนย์สี่นั่นเองเลขที่เกี่ยวข้องกับพระราชินีงวดนี้จะมาไหมมาลุ้นไปด้วยกันเลยนะคะรวมไปถึงเลขฝันนะคะทุกคนหนึ่งมิถุนายนเลขฝันจะมีหนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ ศูนย์สองและเลขศูนย์ห้านั่นเองสำหรับเลขฝันรวมไปถึงใบสรุปเลขงวดนี้หนึ่งมิถุนายนนะคะสรุปเลขหกหางงวดนี้จะมีศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หนึ่งสาม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและหนึ่งหนึ่งอีกครั้งนะคะศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หนึ่งสาม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนแอดมินก็นำมาฝากตั้งแต่วันที่สิบแปดพฤษภาคมแล้วมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับวันนี้ว่าเลขไหนจะวินนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆสอบผ่านรับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะบางคนบอกว่ากดดันมากสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าเลขออกสัญจรนั่นเองนะคะทุกคนอะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเป็นคนโชคดีนะคะแอดมินเอาใจช่วยนะส่วนตัวแอดมินนั้นตามเลขสรุปเลขฝันแล้วก็เลขของแอดสาวน้อยร้อยล้านเช่นเดียวกันซึ่งเลขพิเศษแอดสาวน้อยร้อยล้านศูนย์เก้านั้นตรงกันเลยกับเลขสรุปอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสองเก้าที่ไม่ตรงกันนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้าขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวังขอให้เงินไหลมาเต็มกำลังขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกข์เถินสาธุค่ะให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมั่นหมานสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อ
You make me feel so.